กูมาดิกูมาดิกูมาดิฮู้ฮู้กูมาดิกูมาดิ
ชีวิตกูนะไอ้เฮียกูพูดจริงนะกูรู้สึกว่าชาติที่แล้วอ่ะกูต้องทำเวรกรรมอะไรไว้ที่เป็นมหาอัตวิบากกรรมอ่ะ
เลยเหรอ
เลยเพื่อนมันสุดๆแล้วอ่ะสุดๆแบบสับๆอ่ะ
จะไปกับแสงสี
กับปีกสวยสวย
Butterfly มารายงานตัว Butterfly ไป
มาจะ
Butterfly มารายงานตัว เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูหนูเป็นนักร้องจริงไหมเนี่ย
เป็นนักร้อง
เหมือนเต้นไม่มีทรงเลยลูก TikTok ได้ไหม TikTok ได้ไหม
ได้หมด
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาถุงยางมาอมชวนฉันชอบอมตรงนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงโอ้ ชอบที่เธอชวนตลอดชอบให้เธอในดินนากอดให้ฉันเอาท่าเดียวฉันคงเอาไม่ลงครับผม
เพลง เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ถูกต้อง
เอาเธอมันทั้งคืนแล้วกันแจ๊บจะ
นั่นแน่
สมัยก่อนถ้าเต้นเพลงโรงเรียนมึงเต้นเพลงอะไร
กูเต้นฮันนี่
เสือ
ออกลายมันเลย
ตอนนี้จำท่าเต้นได้ปะ
ออกลายให้เห็น
เฮ้ย
มึงเต้นเพลงอะไร
เฮ้ เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
นี่
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นนะอันนิดเดียว ครูเขาจะหาท่าให้เองเออมาแต่จะเป็นท่าง่ายๆเพราะเด็กมันยังเล็กอยู่ไงนึกออกป่ะเออ
ไอ้เหี้ยแต่เอาจริงๆนะกูนับถือคุณครูประถมนะเว้ยครูบางคนสอนสองวิชาสามวิชาควบใช่ป่ะแล้วก็ต้องสอนเต้นอีกนะเว้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยครูเก่งนะเว้ยนี่กูนับถือเลยนะ
อะไรประมาณนี้
แต่ครูที่มาวันนี้ครูสอนเต้นเลยเต้นป่ะ
พูดเล่นนี่กูกำลังหาคุณครูสอนเต้นเพลง TikTok ของกูอยู่เพลงแป๊ก
เฮ้ย เหรอ
กำลังหาอยู่
ให้เขาลองมาคิดไหมให้ครู
เอาลองคิดกันเองก่อนมึงลองลองให้นี่เป็นครูอีนี่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูคิดท่าให้มึงร้องมา
อ่ะ
พี่ทำไมชอบเธอเพราะชอบเธอไปแล้วเธอขึ้นต้องไม่แคล้วหยอดมุกไปวันละนิดมุกพี่มีเป็นแสะไม่ตรงสักคำเลยลูก มีแต่ชี้โบชี้เบชี้เฮียอะไรไม่มีเลยเป็นแสนสักนิดหรือเราสองคนควรจะเอาดีทาง TikTok วะ
TikTok วะ
รัตนา
เนอะว่ายังไง
รัตนา
อีน่าสนตีนพี่โน
ไอ้แม่
ไอ้แม่
จะให้พระลงโทษให้หนัก
สับสับสับ
นิพาพร
ว่ายังไง
นิพาพร
มีอะไรก็พูดมาสิพี่
นิพาพร
นั่นพี่โนดมาแล้วโอเคเลย
เอ้ยบอกแขกเชิญกลับบ้านเลยตัวนี้ตัวนี้หนุกแล้วตัวนี้หนุกแล้ว
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
สว่างวาบเลยอ่ะคุณครูอ่ะ
คุณโอ้โหคุณครูแดกหลอดไฟป่ะครับเด็กๆตัวสว่าง
ค่ะ <laughs>
ขาว
ขนาดนี้
กินแฟบค่ะ
มาก
คุณครูชื่ออะไรคะ
กินแฟบ ชื่อหลินค่ะหลิน
คุณครูหลินคุณค่รูหลินอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช ตอนนี้ยี่สิบแปดค่ะเพิ่งยี่สิบแปดเมื่อกุมภา
เฮ้ย เหรอ
ดูเด็กนะ
ไอ้เหี้ยดูเด็กมาก
ดูเด็ก
เนาะเดี๋ยวนี้เด็กมาเรียนเยอะไหม
เดี๋ยวนี้เด็กเรียนเยอะค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตอ่ะ
อายุน้อยที่สุดเราสอนประมาณกี่ขวบ
อ่า สี่ขวบครึ่งขึ้นไปใช่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าที่เด็กเรียนมาเรียนจริงๆอ่ะสามขวบ
จริงๆมีสามขวบแปดเดือนด้วยก็คือใส่แพมเพิร์สมาเต้น
อุ้ยเหรอ
<laughs> ถือขวดนมมาส่งหน้าสตูเลย
ไอ้เหี้ยเราเต้นไอ้นี่ป่ะเหมือนแบบรู้สมัยก่อนน่ะดาดอเดีดาบดาดีดาบ
เดี๋ยวดูนะ
ประมาณ
แล้วเขา
ดี
นั้นเลย
เต้นได้ไหม
เดเนี่ย
เขาก็อืมอย่าเรียกว่าเต้นดีกว่าไหมอะเรียกว่าเรียกว่าน้องแบบมายืนเขย่าอะ
แบบเหมือนเหมือนมาสนุก เออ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 
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
ก็เด็กสามขวบอ่ะเด็กสามขวบจะเต้นยังไง
นี่ไงดาดาบดีดาบดาดาบดี
คล้ายนะคะคล้ายอยู่
คล้ายอยู่คล้ายอยู่ครูบอกคล้ายอยู่นะคะ
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อน
คล้ายอยู่
เชี่ยหรือว่ากูเป็นเด็กวะ
แล้วก็สอนโตสุด
สี่สิบสามค่ะ
ฮะ
<laughs> มีผู้ใหญ่ด้วย
เขามาเต้นเรียนเต้นอะไร TikTok เหรอหรือว่าเรียนแบบ
อ่า ไม่เขาก็เรียนเต้นแบบว่าเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ยคือเขาใจรักไงคะเขาใจรักเขาใจรัก
อยากเข้าคลาส ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
เชี่ยเจ๋งว่ะ
เขาเขาแบบมาเรียนแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่น่าจะมาเรียนตั้งแต่ตอนพี่อายุยี่สิบต้นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เชี่ยเป็นแม่กูกูให้เรียนนะ
มันคือ feel แบบได้ออกกำลังกายด้วยไง
ลองสอนพี่กับนี้ได้ไหม
เออเออตอน
ได้ค่ะ
กับเพลงตอนเออ
นี้เพลงอะไรฮิตอ่ะ
อ่ะตอนนี้แบบว่าต้อง
ปากกามาวงเหรอ
เออ
เอาปากกามาวง
ครูหลินสอนได้ไหมว่าว่า
ช่วงนี้
ได้
เราแบบเอวเรายังพอได้อยู่เปล่า
ได้โอเค
เออเออเออเอาปากกามาวง
เอาท่อนฮุกนะคะท่อนฮุกเออมันจะร้องว่า
ค่ะ เธอชอบ
เธอเอาเอาแบบเอาง่ายๆก่อนขาเป็นงี้เนาะเหมือนเราแบบสอดขาขวาไปอย่างงี้นะคะเป็นเธอ
ฮะ เธอ
เธอ
ชอบฉัน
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 ตรงไหน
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 ให้เอา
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 ปากกา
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 มา
มา
มาวง
วง
ส่วนฉันชอบเธอ
ส่วนฉัน ชอบเธอ
แบบนี้แบบที่เธอเป็น
แบบที่เธอเป็น
ทุก ตรง
ทุก
สามสี่อันนี้
ตรง
ทุกตรง
สี่ทีหนึ่งสองสามสี่
โอเคมา
เอามา
ช้าๆนะช้าๆนะ
ไม่ช้าไม่ช้าเธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้ยเล็บบีดเหรอเล็บบีดเหรอตะระตะตะระใจอัปกามะวงฉันจะ
ลิมิกลิมิก
ไอ้จะเป็นทุกตรงเหมือนรถแห่กันนะ
นี้จะเป็น
หนึ่ง
เออ
สองสาม
เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง
เออ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แล้วที่เธอเป็นทุกตรง
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็น เฮ้ย มันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะเอาจริงๆแล้วอะ
ชอบที่เธอดีนะก็ชอบที่เธอใจตลอดและจะให้เลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
มือขวา โอเควงกลม
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกันเอ้ยก็ได้อยู่
เย้
แปลว่าสมองกับการแยกประสาทก็ยังโอเคปะ
ไม่โอเค มึงเชื่อกู
<laughs> ไม่ได้หรอ
ของมึงอะโอเคของกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ทีนี้มาคุยเรื่องความรักของคุณครูหน่อยคุณครูมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
สองคน
อ๋อตอนนี้โสดมานานยังครับ
ตอนนี้โสดมาหนึ่งปีค่ะ
อ่าฮะ
สองคนนะเริ่มคนแรกก่อนไหม
อ่าคนแรกก่อนย้อนไปคน
อ่า
คนแรกตอน
แรกหน่อย
คนแรกตอนม หก คือมันเหมือน puppy love มันเป็นแบบว่ามันแค่เด็กๆอ่ะนึกออกไหมคะแบบว่ายืนรอกันหน้าโรงเรียนหรือว่าแบบไปส่งขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านกินข้าวด้วยกันใช่อยู่ในเดียวกันแค่
อ่า อยู่โรงเรียนเดียวกัน อ๋
อืม
นั้นเองประมาณนั้น
อก็คือวัยรุ่นรักวัยรุ่นชอบ
อ่าฮะใช่แล้วเด็กน้อย
หลังจากนั้นล่ะ
ก็มาเจอเพื่อนคณะเดียวกันกันค่ะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
ตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะ
ยาวมาจนกี่ปีครับ
แปดปีค่ะ
โอ้
<laughs> แต่ว่าแบบแปดปีนี้ต้องแบ่งเป็นสองช่วงนะคะช่วงสี่ปีแรกกับช่วงสี่ปีหลัง
อ่า
สี่ปีแรกหมายความว่ายังไงคุณหลินคือ
สี่ปีแรกก็คือสี่ปีที่เรียนอยู่ในมหาลัย
อ่า
ต้องบอกว่าทะเลาะกันบ่อยนะส่วนใหญ่มันมาจากเรื่องหรือว่าหึงหวงแหละ
หรอ
ความที่เป็นเด็กอะนึกออกไหมคะแบบยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบว่าแบบเราอยู่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็น้องปีหนึ่งเข้าใหม่น้องปีสอง
อ๋อไม่ประเด็นของเขามันจะเป็นเรื่องแบบแฟนเก่าเขาอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนเก่าเขาตามมาเข้าที่มอเดียวกัน
ป่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคนหรือผี
คือจริงๆ <laughs> จริงๆจริงๆ
ตามมาเข้าเลยเหรอ
ไม่ใช่ตามมาเข้าเรียน
จริงจริง ตามมาเข้าเรียน
อ๋อไอ้เหี้ยนึกว่านั่งนั่งอยู่แล้วก็
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
หลิน แฟนเก่ามาแล้ว
โอ้โหโห
คือแฟนเก่าเขาอะเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าแบบอย่างโอกาสพิเศษของแฟนเราอย่างเงี้ยคือเขาจะชิงซื้อของที่ดีกว่าเราของที่แพงกว่าเราโทรหาแฟนเราตอนที่อยู่กับเราแบบเราอาจจะกินข้าวด้วยกันอยู่เดินห้างด้วยกันอยู่คือเขาก็จะโทรมาเลยว่าเออแกอยู่ไหนอะไรเงี้ยนี่
อ้าวแล้วเราไม่บอกเหรอว่าเราไม่ชอบแบบ
เราอยู่นี่ ก็บอกไงคะแต่เหมือนกับเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขายังแคร์ในลักษณะแบบเพื่อนหรืออะไรหรือเปล่าเขาก็คือยังแบบรับสายอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเคลียร์เองหลังไมค์แต่สุดท้ายเขาก็ทำนะเพราะว่าเราบอกว่าแบบถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเลิกเพราะเราแบบอยู่ในความรู้สึกอย่างเงี้ยนานๆไม่ได้
อืมอืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อืม
มันก็มีปัญหากระจุกกระจิกมาอีกพอเขามีปัญหากับ thesis เขาก็อาจจะเครียดด้วยเรื่องเรียนของเขาเอง
อืม
อ่าฮะแล้วพอเราก็ไปชวนเขาทะเลาะอีกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขาเทหลินนะไม่ใช่หลินเทเขา
ก็ก็เลยตกลงว่าเฮ้ยงั้นเราไม่ไหวแล้ว
ก็เลิก
ก็ห่างกันไป
ก็เขาอยากจะเลิกเราก็ต้องเลิกเออประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อ่ะแล้วสี่ปีหลังเป็นไง
อือหือสี่ปีหลังก็มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันด้วยใช่เพราะว่าหลินมาเปิดโรงเรียนสอนเต้นของตัวเองอ่าฮะ
อ่าฮะ
เขา
เขามา
แบบ
มาเป็น
ช่วยอะไร
มาช่วยทำ
ตากล้องเขามาเป็นตากล้อง
อ๋อ อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋อมาช่วยถ่าย
เขามาเขามาช่วยถ่าย
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบเราเป็นคนนำตรงเนี้ยเป็นคนแบบบอกว่าจะไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นแฟนกันเหมือนกับเขาไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนนำอ่ะเขารู้สึกว่าเป็นเพื่อนเป็นแฟนเราแบบอายุเท่ากันใช่มันก็ทำให้มีปัญหา
อืมอืม อื ม ทำไมไม่ฟังเรา และสุดท้ายที่มันไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว
โกหกโกหกตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนเรื่องใหญ่ๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องนอกใจหรืออะไรหรอกเคยถามเขานะคะเขาบอกว่าเหมือนเราเป็นคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตเขาอะ
อือหือ
เหมือนแบบว่าเขาเขาแคร์ความรู้สึกหลินคือถ้าไม่ได้ทำอะไรเสียหายก็พูดตรงๆก็ได้
อืมอืม
หรือว่าเขากลัวเราน้อยใจหรือเปล่า
เออแต่ถ้าการที่เขาไม่พูดตรงๆอ่ะมันเหมือนกับเขาจงใจโกหกในความรู้สึกเรามันสะสมค่ะ
อืม จนสุดท้ายก็คือรอบนี้เราเป็นคนบอกเลิก
รอบหลังนี้เราเทเขา
บอกว่าแบบไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วพอเรามาทำธุรกิจเองอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องไปโฟกัสกับงานเยอะๆแล้วเวลาที่เรามีเรื่องแบบนี้กวนใจอ่ะมันมัน
อืม
ทำงานไม่ได้
ไม่มันทำงานไม่ได้
แล้วแล้วเหมือนแบบต้องอยู่กับเด็กอยู่กับอะไรเราเราต้องเหมือนแบบจิตใจเราอารมณ์ดีตลอด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่มันมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมาก
สุขภาพจิตสุขภาพจิต
ใช่ใช่
มันเหนื่อยมากมันเคยแบบว่าทะเลาะกันแบบเรานี่น้ำตาไหลแบบเครื่องสำอางหลุดหมดแต่อีกยี่สิบนาทีนักเรียนจะมา
อ่า อ่า
ก็คือต้องแบบดึงสติตัวเองกลับมาไปแต่งหน้าใหม่ไปอะไร
อืม
อ่า
ใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็กลับมา
อืม
entertain คนอื่นเพราะว่างานสอนเต้นมันแบบมันต้อง entertain คนอื่นอะเออเราจะมาบูดบูดใส่นักเรียนเขารับรู้อะ
อ่า เคยมีแบบไม่ไหวไหมแบบว่า moody เข้าไปเลย
สมมติ
moody เข้ามาเลย
วันนี้เพลงสนุกมากลิซ่าเล็กซ่า
เธอชอบฉันตรงไหนจะ ชอบเฮียนักหนา โอเคค่ะโอเคคุณครูขอโทษค่ะครูขอโทษค่ะต่อไปค่ะ Hit you with that ดูดูดูเฮียอะไร
งั้นขอเป็นเพลง TikTok เผื่อคุณครูจะอารมณ์ดีก็มาดิก็มาดิก็
ก็มาดิสัตว์มาดิมาเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอพอเสียงปืนดังปั้งปั้งกันละมั่งซักผ้าซักเฮียอะไรนักหนาฮะซักอะไร
โกโกวา
โกโกวาโกเฮียอะไรเดี๋ยวแต่โกโก้ก็ไปสั่งนู่นอซอนเมนู่นในเฮียนั่นมาเออ
อเมซอน
โอเค
เนี่ย
แล้วตอนนี้โสดแล้วเนี่ยโสดมาปีหนึ่งเนี่ยไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
ค่ะ ก็มีค่ะมีมีคุยคุยบ้าง
แบบไหนที่เรียกว่าเข้ามาจีบสำหรับครูหลินครับ
อืม
ไม่เขาเคยมีนักเรียนมาจีบเขาอายุหกสิบเอ็ด
ไม่ถึง <laughs> ประมาณห้าสิบอ่ะห้าสิบห้าสิบ
เวอร์เนี่ยมึงต้องหารสองสามสิบได้ไหม
มือ
อ๋อหกสิบเอ็ดพ่อถ่ายวิดีโอ
พ่อพ่อคุณพ่อหกสิบเอ็ด
แต่พ่อไปถ่ายวิดีโอให้
เออ
ใช่ใช่ก็คือใช่พอแฟนเก่าเราออกไปก็คุณพ่อเกษียณงานพอดีแล้วคุณพ่อเป็นช่างภาพเก่าค่ะก็เลยมาช่วย
อ๋อเหรอตอนนี้พ่อมาถ่ายวิดีโอให้ โอ้ยโชคดี
โอ้ดีจังเลยคุณพ่อดีจังเลย
งานเราแทนเออ
แล้วแบบอ่ะผู้ชายเข้ามาจีบที่บอกว่าอายุเยอะอะโอเค
เอออายุประมาณเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่
ปะมันตลกมากเลยอะตลกมากเลยอันเนี้ยคือตอนนั้นแบบว่าสอนเต้นอยู่ที่เตูดิโอเก่าแล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้เปิดของตัวเองก็คือเราเป็นครูฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบคลิปเราออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนดูแบบร้อยล้านวิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืม
มันก็เลยทำให้เราเป็นที่รู้จักกลายเป็นว่ามัน worldwide แล้วมันแบบไปถึงแบบต่างประเทศต่างประเทศแล้วก็คนเนี่ยเขาเป็นคนจีนหลินคิดว่าเขาน่าจะสักห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเขาก็เห็นเราในคลิป
เขาเขาก็เห็นเราในคลิปเขาหา Facebook เราแล้วเขาก็ทักมาอ่าประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาทำธุรกิจที่ไทยแล้วเขาก็จะมาเข้าคลาสเราพอวันที่เขามาคือเขาก็แบบเอาช็อกโกแลตเอาการ์ดมาให้เราแล้วก็มาแจกแบบ
อ่า
member ในคลาสเราด้วยเหมือนแบบซื้อใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
พอกลับไปบ้านเขาก็ทักมาชวนเราไปแบบไปไปทานอาหารฝรั่งเศสแต่ทีนี้คือหลินเป็นคนแบบเปิดใจยากอะไม่กล้าไปอะค่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่าเขา fail หรืออะไรไม่รู้แต่เขาอะก็ไปกินแล้วเขาก็ถ่ายอาหารทั้งโต๊ะใหญ่ๆแบบหรูมากแล้วก็ส่งมาให้เราก็บอกว่าถ้า you มากับ I you ก็จะแบบได้กินแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
คืออะไร
ก็สไตล์เหมือนแบบประชดประชันนิดหน่อย
อ
เออนิดนึง
อ่
แดกนิดหน่อยแบบว่าเออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ไม่ก็ไม่มาเองนะถ้ามาก็ได้กินหรูๆแล้ว
แต่คือเราก็ไม่ได้อยากกินไงคะ
ซึ่งกูก็ไม่ได้อยากกินหรูๆค่ะวิถีของคุณน่ะ
อ่า
อืม
มันมันเหมือนดูถูกเราเกินไปคือเราก็ไม่ได้
ฮะ
คืออาจจะไม่ใช่
อะไรขนาดนั้น
ถูกถูก
วิธีวิธีการด้วย
อืม
วิธี
ใช่
วิธีการเข้าหาเรา
การเขาแปลกใช่ใช่แล้วก็มีแบบเขาทำทำงานตำแหน่งสูงอะเป็นแบบ
ใช่
อืม
ซี อี โอ หรืออะไรของเขาเนี่ยแหละบางทีเขาจะถ่ายเป็นวิวในห้องทำงานเขา
อืม อ่า
อืม
แบบว่า good view นะแบบวิวห้องทำงานชั้นดีนะแต่เขาถ่ายให้เห็นป้ายบนโต๊ะว่าแบบตำแหน่งอะไรห้องทำงานเป็นยัง
อืม
อ่า
ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหลินไม่ได้สนหลินไม่ได้สนใจ
ชื่อตรงหรือเปล่าหนูดูเรื่องดูดีนะอาจจะเป็นสมพรคุณสมพรแต่จริงๆแล้วเขาชื่อหวังเฉาก็ได้เอ้ยเราไม่รู้
ฮะ วังเฉา
ชื่อเร็วสุดก็คิดได้เท่านี้ละหรือจะมาฮั่นอ่ะ สเปคค่ะ
ตีตีค่ะตีตีสะอาดสะอาดแต่ว่าไม่ต้องแบบว่าโอ้โหผมลากไฟมาแบบอะไรขนาดนั้นนะอ่าเป็น
อ่าฮะ เงี้ยเหรอแบบ อ่า
Asian look ใช่
อือหือ
จะแบบว่า
บี ที เอส บี ที เอสเกาหลี
บี ที เอสชอบมากค่ะ
ลงไหนเนี่ยพร้อมพงษ์วะลูกหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถไฟฟ้า
no ค่ะอ่า
อ๋ออ่า
อืม
ประมาณนั้น
ประมาณแบบ บี ที เอสประมาณแบบ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่งตัว
เอ็ม อาร์ที
ตรง
clean clean แบบว่าไม่ไม่ต้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะสูงไหมต้องสูงไหม
ก็สูงกว่าก็ดีค่ะชอบคนสูงกว่าสูงร้อยหกสิบสาม
คุณคุณครูสูงเท่าไหร่ครับ อายุล่ะ
ที่รู้สึกว่าอยากได้เอาเป็นโตกว่าดีกว่าแต่ว่าไม่เอาโตกว่าเยอะแบบห้าสิบแบบคนจีนนะบอกเอา
อืม อ่าฮะ
ไม่
อ่า
นะไม่
ไหว
อ่าอ่า
เอาไม่ไหวแล้วก็เท่ากันก็ได้แต่เท่ากันนี่หมายความว่าเราอยากให้ความคิดเขาไปพร้อมๆกับเรานะ
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าความคิดเด็กกว่าเราไม่เอาแต่เด็กผู้ชายเด็กกว่าไม่ชอบ
อืม แต่ถ้าแบบเด็กกว่าแล้วเขาดูโตล่ะแบบทำธุรกิจแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยัง ยังไม่เคยเจอไงคะก็เลยไม่รู้ว่ามันโอเคหรือ
อ่ายังไม่เคยเจอ
อืม
เปล่า
อ่าฮะ
อืม
เออ
แต่ก็ลองลองคุยได้
ได้
อ่านิสัยเป็นไงชอบผู้ชายนิสัยประมาณไหน
ชอบคนรักครอบครัวแล้วก็แบบว่าคนที่ตรงไปตรงมาไม่โกหกนะ
อ่าฮะ
ไม่โกหก
คะไม่โกหกไม่โกหก
รักครอบครัวประมาณไหน
รักครอบครัวแบบ
สมมติเวลากินข้าวแล้วกินข้าวกับเราเขาพาเหล่ามาพาอึ้มมาแล้วก็มานั่งกินกันแต่เรานั่งคนเดียวนะแล้วเขานั่งล้อมแล้ว
รักครอบครัว
เราว่าเลยเหรอ
ก็บอกว่าชอบผู้ชายรักครอบครัวใช่ไหมครับนี่วันนี้ผมพามาครอบครัวเลยเรามาทานข้าวพร้อมกันนะครับ
<laughs> ไม่ติดไม่ติดได้นะ
เหรอติดนะเหิมเชื่อกู มีมีมีสเปคอะไรอีก
ต้องเต้น ต้องเต้นได้เปล่า
เออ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 
เออ
โอ้ยไม่ชอบคนเต้น
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ชอบเลยไม่ชอบผู้ชายที่เต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่รู้สึกว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะมันมันแปลกอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าถ้าเต้นคนละแบบอะเต้นแบบคนละแบบเขา
ถ้าแบบไหนคะแบบไหนคะ
ด็อกแดกด็อกแดกด็อกหนีด็อกแดกด็อกแดก ดัก
ดีนะ
เฮ้ยมึงเฮ้ย
ประมาณนี้ได้ไหม
ถ้าเต้นอย่างนี้หนูก็กลัวนะอย่างนี้หนูก็กลัว
มึงน่ารักดีว่ะ กลัว
มึงควรจะกลัวแสดงว่า
ด็อกแดกด็อกแดก ผีด็อกแดก
แสดงว่าแฟนเก่าเข้ากูแล้ว
แล้วต้องเป็นอาชีพอะไรอะแบบนักธุรกิจหรอหรืออะไรอะไร
เออเออเออชอบอาชีพอะไรแบบเป็นพิเศษไหม
จริงๆชอบคนที่แบบทำงานคนละแบบกับเราเลยนะแบบคนที่เขาสามารถแบบว่าเคลียร์งานอะไรให้มันตรงกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดี
อ่า
อืม
เหมือนกันชอบผู้ชายที่แบบเขานำเราได้อีกทีหนึ่งอะเพราะว่าปกติเราทำทุกๆอย่างเราก็แทบจะเป็นคนนำ
อ่า
เองอยู่แล้ว
แล้วถ้าแบบเราเจอแบบคนที่มาส่งลูกเรียนเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย
โอ้ยเจอเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เขาก็ทักมาว่าลูกเขาชอบมากชอบคุณครูมากดูตลอดเลยอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
เราก็โอเคก็บอกให้เขาพาลูกมาลองเรียนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักเขาก็จะเริ่มถามแล้วว่าแบบถ้าผมเรียนด้วยคุณครูสอนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบจะขอวิดีโอคอลมาให้คุยกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็อยู่ข้างนอกเราก็ไม่สะดวกแต่เราก็รู้แหละเจตนาเขาคืออะไร
อ่า อ่าฮะแต่แต่เราไม่ชอบ
มาทางจีบ
เออเออเออ
หรือว่าเราได้อยู่แต่ว่ามันมันเก้มเกิมหรือยังไง
เราไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบเออคือเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องงานก็คือเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้า
อืม
อืม
เขาจะเข้าหาทางอื่นเขาไม่ต้องเอาลูกมาอ้างก็ได้พูดตรงๆดีกว่าไม่ชอบคนอ้อมๆอ่ะไม่ชอบคนอ้อมๆอ่ะ
สมมติชอบคุณครูครับผมชอบคุณครูนะครับตรงๆแบบนี้โอเคแต่สมมติว่าผู้ชายอ้อมคือคุณครูครับผมชอบ อ๋อ
หน้าปากซอยก็เข้ามานี่
นะครับ
<laughs> ไกลมากไกลมากเลย
อ้อมไหมอ้อมไก่ไหม คุณครูครับผมชอบ
ไปอีกอ้อมอีกอ้อมอีก
ชอ
อีก
เออเออมาแล้วมาได้ละมาได้ละ
บ คุณครูนะครับ
แม่
มา
แล้วยิ่งถ้าอ้อมแล้วเต้นด้วยเออน้าผีด็อกแดก
อ๋อ
คุณครูครับ
ด็อกแดก น้าผีด็อกแดก
ผม ชอ
น้าผีด็อกแดกด็อกแดก
บ นะครับแต่
เออ
ข้อดีข้อเสียของเรา
เอาอันไหนก่อนนะอันไหน
เอาข้อดีก่อน
เอาเอาเอาเอ้ยข้อเสียก่อนไหมพวกข้อดีเห็นเต็มไปหมดเลย
เอาข้อเสียก่อนเหรอ เออ
โอ้
ข้อดีเหรอคะข้อดีข้อดีคือเป็นคนแบบว่า
เฮ้ยข้อเสียก่อน
อ๋อข้อเสียโอเค
คุณครูครับ
ใจสติ
ผมชอบ
ข้อดีใช่ไหมคะ
เขากำลังเขาก็
ข้อเสีย
เสีย
เขากำลังคิดอยู่ไงเอ๊ะอะไรวะอ่ะข้อดีก่อน
โอเคงั้นข้อดีก่อนงั้นข้อดีก่อนยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
อ่าโอเคได้
อ่ะแล้วพูดว่าข้อเสียข้อเสีย
ข้อดี
อ๋อ
ข้อดีคือเป็นคนตรงไปตรงมานะแต่ว่าจริงๆมันอาจจะก้ำกึ่งกับความเป็นข้อเสียก็ได้
ขวานผ่าซากหรือเปล่า
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
อ่ะสมมุติว่าแฟนนั่งกินข้าวอยู่คุณครูแล้วพริกติดฟันคุณครูจะพูดพูดไง
เธอมันติดฟันอะแคะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออก็ก็คือบอกไปเลยใช่แล้วก็เป็นคนแบบว่ามีความอดทนสูงอะแล้วก็เป็นคนง่ายๆนะไม่ได้แบบว่าติดหรูแบบว่าอ่าใช่
กินง่ายอยู่ง่าย
ดูแลตัวเองได้
อืม
อือหือ
ไม่ต้องแบบ take care อะไรเรามากมายไม่ต้องมาบอกโอ้ไม่ต้องมาเปย์หรือว่าพาไป
เราก็ทำงานเหมือนกัน
อืม
กินของแพงๆคือแค่โอกาสพิเศษพอ
อืม
แล้วก็ข้อดีคือเขาเขาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วหมายถึงว่าเขาก็เป็นผู้นำคนแล้วอะ
ใช่ อือหือ
อืม
แบบมีความรับผิดชอบ
เป็นคนจริงจังกับการทำงานด้วยค่ะ
รักครอบครัว
อ่า
แล้วก็
เขาบอกเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี
เหรอ
ขอบคุณเด็กค่อนข้างดี
อืม
แต่ก็เคยผ่านแบบว่าเสียใจไงแล้วก็ต้องต้องสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเออมันก็ต้องแยกพอสมควรอ่ะแต่ข้อดีเขาเยอะก็คืออ่ะ
ใช่ค่ะ อืมอืม
ข้ออีกดีข้อสวยแล้วคุณครูผิวพรรณดีมาก
สวยด้วย ใช่
ขอบคุณค่ะ
เออ
แบบโอ้ผิวเออแบบผิวดีสุดๆเลยอ่ะ
สว่างวาบงงมาก
ดูแลตัวเองดี
เออเออ
อ่า
มาข้อเสียล่ะ
ข้อเสียก็บอกแล้วก้ำกึ่งกับข้อดีคือบางคนพูดตรงแล้วก็บางที
อ่าบางทีก็ทำร้ายจิตใจเกินไป
อ่ามันอาจจะทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่าแต่คือเราก็เลือกนะไม่ใช่แบบนึกคิดปุ๊บพูดปั๊บไม่ใช่ก็คือตรงด้วยความมีเหตุผล
อือหือ
ขี้หึงไหม
นิดนึงแล้วแต่เรื่องถ้าเขาไม่ทำให้เราหึงมันก็ไม่ไม่มีอะไรต้องหึงอ่ะ
ไม่ถ้าไม่มีอะไรต้องระแวงก็ไม่ไม่มีอืม
เออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
คุณพ่อบอกว่าข้อเสียคือเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้นำไง
ก็
อืม
ใช่ไหม
อาจอาจจะประมาณนั้น
หมายถึงเวลาการตัดสินใจอะไรของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือมันมันมันบอกว่ายังไงดีอะเราอยู่ที่บ้านเราเป็นลูกคนโตพอเราโตขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอาจจะต้องเป็นแบบเสาหลักคนต่อไปหรือเปล่า
อืม อื
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ม
อืมอืมอืม
เออมันมันก็จะแบบเหมือนหล่อหลอมให้เราเป็นอย่างนั้น
มีข้อเสียอะไรอีกครับมีข้อเสียอะไร
เออ
ไม่ค่อยมีอารมณ์ขัน
อีก
ไอ้จิ
หรอไม่
เป็นคนจริงจังเห
เป็นคนจริงจัง
เราเป็นคน
รอหรือว่า
หรอไม่
จริงจังอยู่นะ
แสดงว่าดูตลกเงี้ยดูสมมติดูก็มาดีครับเงี้ยไม่ไม่ไม่เอาเลย
คือจริงๆแล้วเป็นคนเหมือนเหมือนมีสองด้านอะแบบว่าเวลาที่เราแบบว่าอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆคือเราสามารถปรับตัวเป็นอีกแบบหนึ่งได้แต่ว่าจริงๆแล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบ
อ่า อืม
introvert นิดนึง
อ่า
เออแบบนิดนึงนิดนึง
ดูรายการพี่เคยตลกไหม
เคยเออก็ตลกนะคะก็ตลกนะคะตลกตลกพี่อะค่ะ
เฮ้ยแล้วดูหน้าเขาดิก็ตลกนะคะ
ก็ตลกนะคะ
ตลกพี่
ก็ตลกพี่
นี่ไง น้องเขาเป็นคนพูดตรงๆไงตลกไหมครับก็ตลกนะคะ
<laughs>
ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องการทำงานไหมเพราะเขาต้องทำงานตลอดเนี่ยถูกไหมคุณครูทำงานเยอะไหม
ใช่
อ่า
มีวันหยุดกับเขาบ้างไหม
ก็ วันหยุดที่หยุดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ค่อยมีมีแต่สอนมากสอนน้อยแค่นั้น
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องเวลา
อืม
โอเคครับถ้าอยากเจอคุณครูครับเอาเอาโปรโมทโรงเรียน
ต้องไปที่สตูเลยมั้งอะ
โรงเรียนเลย
สอนเต้นก่อนเลย
โรงเรียนสอนเต้นชื่อ Trooper Studio อยู่ที่
ค่ะ
Avenue People Park อ่อนนุชนะคะอยู่ชั้น
ค่ะ
G
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดช่วงเย็นๆหน่อย
อืม
บ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไปอ่าฮะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เช้าเก้าโมงครึ่ง
อือหือ
อ่า
ถึงเย็นเลย
ค่ะถึงเย็นเลย
ก็ใครที่สนใจก็ไปสมัครได้มีเพจอะไรอย่างนี้ของของสตูไหม
ได้ค่ะ ก็เพจ Trooper Dance Studio
หรือว่าอยากไปแบบไปแอบดูครูเต้นก่อนว่าครูยากไหมหรืออะไรต้องไปดูที่ไหน
อ๋อ ได้ได้ได้ไปที่ Channel Trooper Dance Studio เป็น Channel YouTube นะคะ
ไอ จี คุณครูล่ะครับ
ไอ จี ชื่อหลินหลินที
TikTok คุณครูเล่นไหม
เออ
TikTok เล่นบ้างค่ะ ชื่อเดียวกับ ไอ จี เลย
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไปเจอที่สตูอ่ะคุณครูชีวิตส่วนตัวมีไปไหนบ้างไหมไปเที่ยวเดินหงเดินห้างเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยเขาบ้างไหม
เที่ยว
เป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนค่ะเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนเลยแต่ว่าสามารถไปได้นะ
อ่ะฮะ แล้วห้างเฮิง
แบบว่าสมมติเพื่อนชวนอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งชิลไปได้
แล้วกลางวันนะครับไปเที่ยวไหนบ้างไหม
กลางวันก็ส่วนมากก็ถ้า
ห้างเฮิง
ย่าน
ว่างก็ช้อปปิ้งเมกะบางนาซีคอน
อ่
อ่าอยู่แถวศรีนครินทร์
อ่า
า ดี เอ็ม มาคุณครูตอบไหม
ตอบค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูเป็นคนก่อน
อ่าก็
<laughs> หมายถึงว่า
อ่
คืออ่ะ
เออบางทีมันจะ
า
อยู่อยู่ที่วิธีการเปิดเปิดประโยคคุยไหม
มีช่วงมัน ไม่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 คือถ้าเป็นคนปกติมันโอเค แต่ว่าช่วงนี้มันมีโรคจิตด้วยค่ะ
อ๋อเขาโดนโรคจิตตามอยู่หกปี
หกปีแล้ว
เจอแบบไหนต้องถามก่อน
ก็คือแรกๆก็เป็นเบอร์โทรค่ะ ก็คือโทรมาพูดเรื่องกางเกงในแบบ
อืม
ไม่ไม่เขาพูดได้ไงเขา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 เอาเบอร์มาจากไหน
ว่า ก็นั่นไงคะไม่รู้ค่ะคือ
แล้วคุณครูมีทิ้งเบอร์ไว้ไหมว่าแบบเออถ้าจะโทรมางานต้องติดต่อ
ไม่มีไม่เคยค่ะ ที่ที่หลินกลัวนะเพราะมันโทรเข้าเบอร์บ้าน ซึ่งเบอร์บ้านศูนย์สองอะค่ะเป็นเบอร์ที่แบบหลินไม่ได้ให้เบอร์บ้านใครตั้งแต่ป สี่ เพราะป สี่ ก็คือเริ่มใช้โทรศัพท์มือถือหลังจากนั้นก็คือแจกแต่เบอร์มือถือเท่านั้นไม่รู้เราก็เราก็กลัวไง
หนังสือรุ่นปะวะ
แล้วทุกวันนี้โทรมาอยู่ปะ
ว่าเป็นเพื่อนเก่าหรือเปล่าโทรค่ะนานๆทีแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นแบบคุกคามทางโซเชียลมากกว่าลงรูปเราลงรูปในเฟซเนี่ยมาคอมเมนต์ละ
อืม
มันแจ้งได้นะ
แจ้งแล้วนี่แจ้งเรียบร้อยแล้ว
เอาไอพีเอา ไอพีไปแบบ
เขาแจ้งแล้ว
เขาแจ้งแล้วตำรวจก็กำลังตามให้อยู่นะจ๊ะ
ตามหาตัวอยู่รอดูเลยจ้ะ
ระวังตัวให้ดี
มึงเจอปากกาวงแน่
<laughs> ใช่
มึงเจอปากกาตำรวจปากกาวงชื่อมึงแน่
ก็แนะนำว่าแบบจะเดินทางไปไหนอะไรก็ระวังคอยดูสอดส่อง
ใช่ค่ะ
ใครจะเข้ามาหาคุณครูก็อย่าไปคุกคามนะมึง
ใช่
ฮ่าสงสารคุณครูตัวนิดเดียวไม่ใช่เห็นเขาเต้นหน่อยแล้วไอ้เฮียมึงจะชาชาชาใส่เขามันก็ไม่ได้
เออเอาจีบคุณครูได้นะคุณครูน่ารักนะเออ
น่ารักสุดๆเลย
คุณน่ารักมาก
อืม
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
โอ้โห
โอ้โหคุณน่ารักมาก
ไม่ต้องห่วงครับโรงเรียนครูจะคนจะถาโถมไม่เต้นอีก
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.